วันนี้ผมกดแรงมาเจอกับแผนบัคของจริงครับทุกคนนี่เลยครับโอ้โห CB 4ตัวครับโอ้โหแบบนี้ก็ต้องเจอสายเปิดโหม่งของเราแล้วครับทุกคน
ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม ผมแนะนำนี่เลย Index Game Center ปลอดภัยไร้การ refund มีทั้ง eFootball ราคาทองที่โคตรถูก และยังมีบริการเติมเกมมากมายครับ ทั้ง RoV Free Fire PUBG Mobile ครับทุกคนไปจัดกันได้เลยครับผมต้อง Index Game Center เท่านั้นครับผมปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ
ผมกำลังลงแรงอยู่ดีๆครับแล้วผมกดมาเจอกับแผนบัคของจริงครับทุกคนนี่เลยครับโอ้โห CB 4ตัวครับโอ้โหแบบนี้ก็ต้องเจอแผนเปิดโหม่งของเราแล้วครับแบบนี้ไปลุยกันดีกว่าครับ let's go มาครับทุกคนผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละครับผม CB 4ตัวครับแผนแก้ทางก็คือสายเปิดโหม่งนะครับทุกคนหรือว่าเล่นแผนปีกนะครับเพราะว่าไม่มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับดูตรงนี้ครับ โอ้โหเกือบพลาดนะครับทุกคนจังหวะนี้นะขึ้นเกมก่อนครับใจเย็นนะ แล้วยังไงครับเปดี้ครับ มาที่เปเล่ เปเล่ครับระวังครับทุกคนโอ้โหเจอแผนบั๊กว่ะทุกคนของจริงนะครับอันนี้แล้วยังไงครับมาที่เมสซี่ เมสซี่ขึ้นมาที่แซกกันนาบี้ครับ นั่นแหละครับทุกคนพยายามเล่นปีกซ้ายปีกขวานะครับ แนวทางการเจาะของเราครับมาอาราโค จิบิโตซิวาครับมาเมสซี่ขึ้นเกมค่อยๆขึ้นเกมไป จะไหลมาไม่ถึงครับติดตุลามครับจังหวะนี้เปรดี้ครับ ฝั่งนั้นขึ้นมา แล้วมิเกลซิเวสครับได้บอลครับมาได้เวลาเปิดโหม่งเว้ย จังหวะนี้มิเกลซิเวส จ่ายมาให้กับเซอร์จินโญ่ถึงไหมแล้วเปิดมาจังหวะนี้โขกออกไปก่อนครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมนะครับทุกคน เจอแผนบั๊กนี่คือแบบต้องระวังนะครับ ถ้าเราเล่นหน้าคู่นี่คือแบบน่าจะบุกยากมากครับทุกคนเพราะว่า CB 4ตัวครับแบบเก็บกองหน้าเราอยู่หมัดอะไรผมบอกเลยนะก็เลยต้องเล่นปีกนะครับมา จังหวะนี้ครับผมมิเกลซิเวสครับ เปิดขึ้นไปครับ นี่คือสุดเตะมุมของเราครับไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะไป จังหวะนี้ครับน้ำหนักประมาณนี้โยนมาเป๊ป หม่งออกไปแล้วครับจังหวะนี้นะ ไม่เป็นไรครับ ดีด้าครับเปิดขึ้นมา จังหวะนี้ครับ ระวังครับโอเคดักบอลได้ครับ จังหวะนี้อาราโค จ่ายไปถึงไหม ถึงกานาบี้ไหมโอเคม้วนมาหนึ่งทีจ่ายมาตรงกลางเมสซี่ จังหวะนี้ยิงโอ้โหดีด้าโคตรเซฟตรงนี้ เกือบไปแล้วครับทุกคนตรงนี้นะเมสซี่นะครับเติมเกมขึ้นมาเกือบได้นะครับจังหวะนี้ เราก็ได้เป็นลูกเตะมุมอีกทีนะครับมาไม่เป็นไร ใจเย็นๆนะครับทุกคน ก็แบบเดิมครับ ทำแบบนี้ก็มีโอกาสเข้าอยู่นะบางทีน่ะเนี่ยครับเปิดไปประมาณนี้ครับ แล้วจังหวะนี้เปิดมาถึงโรนัลโดไหมไม่ได้ครับแล้วจะซ้ำไม่ได้อีกที โอ้โหแล้วจะโดนสวนครับจังหวะนี้ไงเอ็มบัปเป้มา แล้วโอ้โหสไลด์ไปก่อนจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ครับขึ้นมาแล้ว ชิปหายแล้วทุกคนโล่งๆเลยเอ็มบัปเป้ชิปหายแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยคุมกองหลังไม่ดีครับเอ้า แต่ว่าโดนซ้ำเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยทุกคนโดนนำว่ะ ชิปหายแล้วครับโอ้แบบนี้ สวยจัดเลยครับผมคุมกองหลังไม่ดีนะครับจังหวะนี้นะโดนสวนมาคือเรียบร้อยเลยนะ เอาละครับทุกคน เราต้องนิ่งนะครับใจเย็นครับมา เราพยายามบุกด้านซ้ายนะครับเพราะว่ามีแบ็คเติมนะครับ มาค่อยๆเล่นครับ จ่ายตีดิกโอ้โห ฝั่งนั้นคุณเกมมาก็ติดเป๊ปเรานะครับโอเคกานาบี้ มาที่จิเบโตซิวาครับจิเบโตซิวาหาช่องอยู่แล้วจ่ายมาให้กับเป๊ปเป๊ปมาเมสซี่ครับโรนัลโดจังหวะนี้ double touch แล้วซัดโอ้โหแต่ว่ามันตรงตัวแล้วครับจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับเซอร์จินโญ่ ได้ลูกทุ่มนะครับลูกนี้ มาที่เซอร์จินโญ่ครับจะส่งให้ใคร ส่งให้กับเป๊ปนะครับแล้วเซอร์จินโญ่จะเปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านฟานไดแล้วครับเอาได้ยังไง ฟานไดยัง ออกมาได้ครับจังหวะนี้จะโดนโต้ไหมโอเคสวยครับ เมสซี่ จ่ายมาที่กานาบี้ครับจ่ายมาตรงกลางคริสเตียโน่ จะยังไงจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้อู้มันเซฟอีกแล้วผมดีด้าครับ เซฟไป3ช็อตแล้วครับวันนี้นะ โอ้โหช็อตนี้ก็เซฟไปครับทุกคน มันต้องได้แล้ววะทุกคน มันต้องได้แล้ววะมา จังหวะนี้แหละ เอาละครับดูจังหวะนี้ครับทุกคน แล้วจ่ายมาเป๊ปครับแล้วไหลมาทีแล้วเราโคเรียบร้อยครับผมสูตรนี้คือเรียบร้อยครับทุกคนเอาจริงนะครับโอ้โหมาเรียบร้อยนะครับ สูตรนี้คือได้ผลจริงนะครับนี่เลยครับเล่นสั้นแล้วก็จ่ายไปกับอาราโคครับเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ก็ตีเสมอ 1-1 นะครับทุกคนถือว่าสวยเลยนะมานาทีที่34นะครับลุยกันต่อครับไม่เป็นไรใจเย็นครับโยนครับมาที่เปเรดี้ครับ จ่ายมาตรงกลางเปเล่ เล่นชิงกับเปเรดี้ครับสองคนนี้ชิงกันแล้วยังไง ระวังครับโอ้โหชิงบอลกันอย่างเร็วครับตรงนี้ยังไงสไตคอปโอ้โหเรียบร้อย โอ้โดนแล้วครับจังหวะนี้ เผลอนิดเดียวครับทุกคนทำชิงครับแล้วผมคุมกองหลังไม่อยู่เองครับจังหวะนี้นะต้องโทษตัวเองครับ โอ้โหโดนนำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหเกมนี้ครับ เอาจัดเลยวะทุกคน มาดูกันต่อครับบอลอยู่ที่มิเกลซิเวสครับแล้วจ่ายยาวมากับเซอร์จินโญ่ครับทำชิงกันขึ้นมาแล้วเซอร์จินโญ่ครับแล้วจะเปิดโค้งไหมกับโรนัลโดโคกโอ้โหเซฟแล้วเมสซี่ซ้ำเข้าไปลอดขาเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอแล้วครับ 2-2 ครับจังหวะนี้โอ้โหเกมนี้คือเดือดจัดนะครับทุกคนมันจัดเลยว่ะโอ้โหมา โอ้อย่างนี้ก็ 2-2 แล้วครับทุกคนครึ่งแรกนะครับยิงกันไป4ลูกแล้วครับ มาดูกันต่อครับ ระวังครับโอ้โหมาเอ็มบัปเป้ double touch แล้วซัดอุ้ยหูโดนมาทุกคนอะไรครับเนี่ยเกมนี้ โอ้แป๊บเดียวผมโดนอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้ไม่ไหวว่ะช็อตนี้ โอ้ทุกคนมาใจเย็นครับ ผมโดนง่ายไปหน่อยวะทุกคนไปครับ เบซ้ายนะครับ ไม่เป็นไร จังหวะนี้ครับเวล่า โยนยาวมา ระวังครับตรงกลางโล่งเลยระวังโอ้โหตรงกลางโล่งเลยจ่ายมากับยอนครับยังไงจังหวะนี้ อุ้ยติดเซฟเกือบไปนะครับทุกคนโอ้โหช็อตนี้กลางโล่งโบเลยนะครับโอ้โหครึ่งแรกโดนนำไปก่อนแล้วครับทุกคน 3-2 เกมนี้คือแบบ อุ้ย ผมคุมกองหลังไม่ดีด้วยเหรอครับจานี้ครับโอเค แล้วได้เวลาครับผมนี่เลยครับผมลูกรักพี่โคครับผมจานโคเลอร์ครับบอกเลยว่าตัวนี้ลงมาผมมี super sub ด้วยครับผมสำหรับยานโคเลอร์นะครับบอกเลยว่ามันแน่นอนครับโอเคเราไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับไป let's go เอาละครับเรามาดูข้างหลังกันต่อครับตอนนี้โดนนำไป 3-2 นะทุกคนมา เราส่ง จานโคเลอร์ลงมานะครับตอนนี้นะไม่เป็นไรครับ ตัวแบกของเราลงมาแล้วทีเด็ดนะครับผมมี super sub ด้วยไปจังหวะนี้ครับเป๊ปครับดักมาเล่นกันตรงกลางครับเมสซี่ มาทางด้านซ้ายครับ เซอร์จินโญ่ครับซูแวตจ่ายมาอีกทีครับเซอร์จินโญ่จังหวะนี้ยังไงเซอร์จินโญ่จ่ายมาโอ้โหแล้วจ่ายให้ตูรามครับจังหวะนี้นะดีด้าเคลียร์ขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้ยังไง แล้วเข้าทางเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ speed ไปแล้วจ่ายมาที่เปเรดี้ครับจ่ายมาโอเคติด โอเคครับเมสซี่ เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับม้วนไปหนึ่งทีครับแล้วจ่ายมาที่เซอร์จินโญ่ครับ แล้วมิเกลซิลเวสทำไม้ทำมือชี้ทางขึ้นไปครับจังหวะนี้ แล้วทำชิ่งขึ้นมาครับจังหวะนี้เซอร์จินโญ่ครับแล้วเปิดโค้งมาให้กับยันโคเลอร์โอ้โหมาทุกคน 3-3 ครับตอนนี้โห super sub เราทำงานแล้วว่ะเอาดีโอ้โหยันโคเลอร์ครับผมมาแล้วครับตอนนี้ 3-3 นะครับโอ้มันจัดเกมนี้ครับทุกคนโคตรมันโคตรเดือดนะครับมาที่เอโต้ต่อ เอโต้ครับระวังครับทุกคนโอ้โหผมชอบเสียประตูง่ายๆนะครับ ขึ้นมาครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่า มาที่เซอร์จินโญ่ได้ไหมมิเกลซิเวส จ่ายมาที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาตรงกลางครับยันโคเลอร์ เมสซี่ไหลยาวมาให้กับแซดกานาบี้ครับกานาบี้เปิดขึ้นมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยสวยมาว่ะทุกคนโอ้โห โอ้โหซี่กานาแบทเราทำงานแล้วครับทุกคนแซดกานาบี้ครับโอ้โหโคเลอร์ครับโขกเข้าไปโคตรแรงจังหวะนี้ครับตอนนี้ก็เรานำนะครับทุกคนเราก็เปลี่ยนเกมรับลงมานิดนึงครับไม่ไหวครับทุกคนครับเอาเวล่าลงมาช่วยแล้วครับผมมาว่ะเกมนี้ต้องเน้นหน่อยนะครับเพราะว่าเจอตึงนะครับโอ้โหไป แล้วก็เอาเนมาลงมานะครับครึ่งหลังครับไปดูกันต่อโอเคครับทุกคนเรามาดูกันต่อครับตอนนี้ก็ต้องเล่น safe play หน่อยครับ play safe ดีไม่ใช่ safe play อะไรละโอ้โหมาเอโต้ โอเคครับติดครับระวังนะครับทุกคนระวัง ตอนนี้เรานำอยู่นะครับใจเย็นนะครับ เปเล่ครับมาที่เบรดี้ จ่ายมาอีกทีครับโอเคเมสซี่ดักบอลมาได้สวยครับลงมาช่วยเกมรับนะครับจังหวะนี้ จ่ายมาที่เนมา เวียร่าครับลงมาจ่ายไปแล้วผ่านไหมจังหวะนี้ยังไง โอ้โหไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าเวียร่าโอ้โหแต่ว่าโดนฉกไปอีกทีครับ ฟันได้ครับหัวยาวขึ้นมา จังหวะนี้โอเคสวยครับจังหวะนี้ดักได้นะเมสซี่ครับ ไหลยาวมาถึงไหมถึงครับโคเลอร์จ่ายไปให้กับเนมาเนมาจ่ายเมสซี่ครับแล้วจ่ายไปอีกทีไม่ผ่านฟันได้แล้วครับจังหวะนี้ ฝั่งนั้นจะโต้ขึ้นมาบ้างระวังนะครับทุกคนเกมโต้นี่ระวังว่ามีเอโต้นะครับเอ็มบัปเป้ถึงไหม ถึงแล้วครับจังหวะนี้จ่ายมาสวยครับดิโตซิวาครับ แล้วเวล่าครับขึ้นมาโหเกมนี้เดือดจัดเลยทุกคน เดือดจัดเลยว่ะเกมนี้คือมันมากเลย แล้วซิลแวสครับจ่ายไปที่เนมาครับทุกคนแล้วเนมา fake shot ไปหนึ่งทีครับเอ้ย fake pass ดิเมื่อกี้ไม่เป็นไรแล้วจังหวะนี้ยังไงมิเกลซิลแวสเปิดมาจังหวะนี้ปัดได้โอ้โหดีด้าครับ ระวังครับระวังเกมโต้นี่อันตรายมากทุกคนเกมคนนี้นะ จังหวะนี้ยังไงครับเมสซี่ เมสซี่จะโยนมาผ่านไหมโอ้โหเบโกมี่เก็บหมดแล้วครับจังหวะนี้ เวลาครับเนมาตัวสำรองขึ้นมาแล้ว แล้วจ่ายมากับเมสซี่โอ้โหสวยจัดลูกนี้ถึงไหม ถึงไหมเมสซี่แล้วเมสซี่โยนมาโคเลอร์ลูกนี้โอ้โหปัดได้อีกทีโอ้โหลีด้าโอ้โหโคตรจะเหนียวนะครับผมลีด้าครับแล้วเราก็ได้เป็นลูกเตะมุมอีกทีนะครับทุกคนโอ้โหเกมนี้คือเดือดจัดเลยว่ะผมว่านะ เจอแผนบั๊กแล้วครับผมแผนนี้น่าจะทำในคอมนะครับมา ดูกันต่อครับจังหวะนี้ มิเกลซีแวตครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเปิดไม่เคยได้แล้วครับมาตรงนี้แหละ เปิดโยนไปเลยมีโอกาสได้ครับผมมียานโคเลอร์ครับแล้วโยนมายานโคเลอร์เป็นไงล่ะโอ้โหมาเว้ยโอ้โหยานโคเลอร์ super sub แล้วครับทำงานแล้วครับจังหวะนี้เกมนี้ลงมาแฮตทริกแล้วผม super sub ของจริงครับทุกคน โอ้โหบอกแล้วเอาเรื่อง โอ้ยตัวสำรองเราโคตรเอาทีเด็ดเลยนะครับผมจังหวะนี้ตอนนี้ก็สบายใจแล้วครับผมว่านาทีที่87แล้วครับ อาราโคดักมาได้สวยครับเกมนี้คือ พลิกกลับมาอย่างแท้จริงแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยเกือบไปนะครับ โอ้โหเกมนี้คือมันมากเลยทุกคน ตอนแรกโดนนำนะครับแล้วก็เราก็กลับมาตีเสมอหลังจากนั้นก็โคเลอร์ครับผมทำพิษแล้วครับแบบนี้ แล้วยังไงครับเวล่าขึ้นมา ครับใจเย็นครับจะหมดเวลาแล้วโอเคเคลียร์ไปก่อนผมอยากจะถามทุกคนว่าทุกคนเคยเจอไหมแผนบั๊กแบบของจริงแล้วครับผม CB 4ตัวนะครับแผนนี้ก็แก้ง่ายๆครับผมให้เล่นแบบมีปีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกต่ำปีกไกลเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหบ้าไปแล้วโอเคเกมนี้ก็ชนะไปได้ครับผม5-3ครับโอ้โหโคเลอร์ครับผมทุกคนดูดิ ผมใส่ super sub ให้เป็นทีเด็ดครึ่งหลังเลยทุกคนแบบ ทำให้ผมพลิกเกมแบบชนะบ่อยมากเลยครับโอ้โหบางทีก็แพ้นะก็มีนะโอเคแต่ว่าชนะเยอะกว่าครับทุกคนดูเกมนี้ครับเนี่ย super sub ของจริงครับทุกคน โอ้เกมนี้คือมันจัดแล้วครับและต้นซีซั่นด้วยไงเจอตึงทุกคนครับทุกคนตอนนี้อยู่ดับ 1,600 แล้วครับ